ทุกคนตอนนี้เรามา <laughs> อยู่ที่หน้าตลาดแล้วนะคะ ตรงลานพญานาค หน้าวัดลำดวนนะคะ ทุกคนอันนี้คือเดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูที่ตลาดว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะคะ ตลาดเนี้ยจะเป็น ตลาดตอนเย็นนะคะ มีเฉพาะวันพฤหัสกับวันศุกร์ค่ะ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าตลาดนี้มีอะไรขายบ้าง บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยู่ริมโขงอยู่ติดถนนอยู่ตรงริมโขงเลย ไม่ใช่ถนนสิเป็นแบบเป็นลานอะลานริมโขงอะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินไปดูว่าตลาดนี้เขาขายอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะคะ อันนี้น้ำปั่น ส่วนใหญ่ตลาดที่นี่จะเป็นของกินค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดู อันนี้หม่าล่า คนเยอะนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราพาเดินดู เดี๋ยวมันแบบช่องทางเดินมันกว้างอ่ะ เดี๋ยวเราพาเดินดูทีละข้างแล้วกัน อันนี้ของหวาน เดี๋ยวพาเดิน กลับมาดูอีกข้างนึงนะคะ นี่อันนี้ขนมเค้กอุ้ยน่ากินอ่ะ ชิ้นละ10 บาท โดนัทกุ้ง อันนี้น้ำส้มค่ะ ไก่เกาหลี เอ้า กล่องละ39 บาทกล่องใหญ่มาก <laughs> อยากกินอ่ะ เราหิวแหละ แล้วก็อันนี้น้ำปั่นเป็นของกินเล่นจะเยอะมากเลยค่ะ นี่ไส้กรอก ไส้กรอกน่ากินมาก
หมูล้วนหมูวุ้นเส้นไส้อั่วหมูกระเทียมนะคะ
น้ำลำไย เหนียวอะไรให้เราอะ น้ำลำไยน่ากินอ่ะ อันนี้เฟรนช์ฟรายชีสปึ้ง ปึ้ง เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินดูก่อน แล้วค่อยกลับมาซื้อแล้วกัน หอม หอมหมูทอดกระเทียม ดูนะ น่ากินมาก ทุกคนคือแบบ น่ากินมาก เดี๋ยวกลับมาซื้อ <laughs> ทดไว้ก่อน อยากกินหลายอย่างอ่ะ โอเค ไปเดินต่อ นี่ปอเปียะที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยทุกร้านบอกเลย แล้วก็ อันนี้ ซูชิ อินทผลัมเหรอช่วงนี้อินทผลัมเยอะ อินทผลัมมาเป็นพวงเลยค่ะ นี่ <laughs> พวงใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เดี๋ยวกลับมาซื้อ โอเค อันนี้ห่อหมก ทะเล โอ้ อันนี้เนื้อแดดเดียว น่ากินทุกอย่างเลยอ่ะ50 บาท ถอยกลับ ได้เยอะมากเลยค่ะ50 บาท คืออิ่มเลยอ่ะได้ ค่าเอ้ย เนื้อแดดเดียวกับข้าวเหนียว ขนมครกค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา ไปเดินต่อ ยำแหนมคุก แล้วก็ หมึกย่าง เยอะมาก
ไปนั่งก่อนปะไปนั่งก่อนปะ
อันนี้ร้านส้มตำมีตำผลไม้อ่ะ ทดไว้ก่อนมองไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาซื้อค่ะ <laughs> ข้าวปลาแกะ แล้วก็มีไข่นกกระทา น้ำปั่น โอ้เยอะมากแล้วก็อันนี้ข้าวไข่เจียว หอม หอมข้าวไข่เจียวอ่ะ เราน่าจะหิวแหละ
ขยันเกินไง
อันนี้ บาร์บีคิว อันนี้แกงเห็ดคนเยอะมากเลยค่ะน่าจะอร่อยอ่ะ นี่ น่าจะอร่อย อ๋อลูกค้าเยอะมาก อันนี้เป็น ไส้กรอกอ่ะน่ากิน พวกหน่อไม้20 บาท ข้าวโพดต้ม20 บาท แล้วก็ร้านตำผลไม้เอ้ยร้านแบบนี้เยอะมาก2-3 ร้านละ ไข่ปิ้งข้าวจี่ ข้าวจี่หนึ่งปั้นแล้วก็ไปเดินเล่นริมโขง อะโวคาโดปั่น ไปกันต่อค่ะไปกันต่อไปดู บาร์บีคิว ปึ้ง ไก่เกาหลีอีกแล้วค่ะ มี2ร้านแล้วไก่เกาหลี แล้วก็ น้ำส้ม เหมือนเดิม ก็ข้าวคลุกกะปิปะใช่ใช่ใช่ข้าวคลุกกะปิ50 บาท ทั้งร้าน น่าจะหมดแค่นี้ แต่ไข่เจียวร้านนี้หอมมากเลย <laughs> ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะหอมมาก อันนี้ร้านน้ำอุ้ยขายใกล้จะหมดแล้ว น่าจะอร่อยอ่ะ ใกล้จะหมดแล้วโอเค ฝั่งนี้หมดแล้วค่ะถ้าเดินไปต่อจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าของใช้ทุกคนเราพาดูอีกด้านหนึ่งอันนี้ร้านผลไม้เริ่มจากร้านผลไม้ <gasps> มีขนม บัตเตอร์เค้ก น่ากินอ่ะ10 บาท 10 บาท20 บาท30 บาทค่ะไม่แพงสตรอเบอรี่ แล้วก็ หนองคายก็มีหอยนะทุกคน หอยอะไรเนี่ยหอยแมงภู่ โอเค แล้วก็ขนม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 ดอกบัว ขนมไข่เต่าอุ้ยน่ากิน น่ากินอ่ะ แล้วก็ สับปะรด อ๋อที่นี่อ่ะสับปะรดเยอะมากเลยนะคะหนองคายอ่ะเขาปลูกสับปะรดกันเยอะมาก ขนมปังปิ้งแบบเตาถ่าน original โอ้ดีมาก แล้วก็อันนี้เป็นหมูกรอบไข่ดาวกะเพราหมูกรอบ น่ากิน น้ำผึ้งมะนาว โอเคเดินต่อค่ะ อันนี้ หอยแมงภู่อีกแล้ว บาร์บีคิว อีกแล้วมี 2-3 ร้านแล้วบาร์บีคิว ก็ อันนี้เป็นร้านไก่ย่าง ไก่ย่างเขาสวนกวางตัวใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยเดี๋ยวดู นี่ โอเคไป อันนี้เป็นขนมเด็กน่ารัก แล้วก็เฮ้ยอันนี้ไก่นึ่ง50 บาท100ตัวละ100อ่ะ ตัวใหญ่มาก น่าสนใจ ดอกจันไว้ก่อน <laughs> ดอกจันไว้หลายอย่างแล้วเนี่ย อันนี้ข้าวขาหมู ข้าวขาหมูน่ากินมาก ว้าวดูไหม <laughs> ขออภัยคนที่ดูตอนดึกนะคะอันนี้ขนมเบื้องค่ะ ว้าว ฟึบ ดูไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาซื้ออันนี้หมูปิ้งค่ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง โอเค แล้วก็ร้านเค้กอ๋อเค้กร้านนี้อร่อยมาก นี่ค่ะ จะบอกว่าเค้กร้านนี้อร่อยจริง น่ากินมากดูดิ อยากกินอ่ะ โอเค ไปกันต่อ อันนี้ข้าวแตน นี่20 บาท บาร์บีคิวอีกแล้วค่ะ เราอ่ะตอนนี้กำลังตามหา ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ มันดีมาก กะหรี่ปั๊บ เนี่ยเราจะบอกว่าเราตามหาส้มตำร้านนี้ เมื่อก่อนนะเขาเคยขายอยู่อีกที่หนึ่งเจอแล้ว ส้มตำ ร้านโปรดค่ะ อร่อย อร่อย อันนี้ confirm ส้มตำร้านนี้อร่อย ลูกชิ้นปิ้งร้านนี้ก็อร่อยค่ะ ลูกชิ้นแบบ ลูกชิ้นที่แบบลูกชิ้นจริงๆอ่ะ อันนี้ยำ แล้วก็เลือกน่าจะถุงละ10 บาท แล้วก็เขายำให้ฟรีค่ะ แต่ว่าจะเลือกระดับความเผ็ดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำยำ อันนี้กับแก้มแล้วมั้งกับแก้ม <laughs> โอเค ไปต่อค่ะ ขนมอันนี้น่ากินอ่ะ ขนมปังเกาหลีอ๋อน่าจะใช่มั้ง ไอติมอ๋อไอติมอร่อยนะ ไอติมไอติมแม่เจริญ ไอติมนี้อร่อยทุกคน confirm โอเคอันนี้ร้านยำ โอเค ไปต่อค่ะ ผักโขมอบแบบเป็นชีสอ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู น่ากินมาก หิว หิวแหละ โอเคไปชีสแบบเยิ้มๆเต็มๆนี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ เดินสบายไม่เบียดคนไม่เบียดกัน เพราะว่าเขาทำตลาดกว้างค่ะ เขาเว้นช่องทางเดินแบบกว้าง เดินได้แบบสบายๆเลย คนก็มาเรื่อยๆค่ะ โอเคทุกคน ของกินก็หมดแค่นี้ โอเค เดี๋ยวเราขอซื้อกับข้าวก่อนนะคะ